ขอต้อนรับสู่เมืองหลวงของโลกด้านไอศครีม ไม่ใช่อิตาลีแต่เป็นบริสตอลทางตะวันตกของอังกฤษ เมื่อพูดถึงการทำไอศครีม ปีเตอร์บารัมนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยบริสตอลเชี่ยวชาญมาก เขาได้ทำสถิติโลกในการทำไอศครีม1 ลิตรโดยใช้เวลาน้อยที่สุด นั่นเป็นเพราะส่วนประกอบที่พิเศษมาก ไนโตรเจนเหลว
เสร็จแล้ว
18.78 วินาที เยี่ยมมาก นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า ไอศครีมมีส่วนผสม3อย่าง ของแข็ง ของเหลว และก๊าซ
ของแข็งคือผลึกน้ำแข็งและอนูของไขมันซึ่งตกผลึกเช่นกันนะครับของเหลวก็คือน้ำตาลที่ละลายน้ำและข้นมากคล้ายๆกับน้ำตาลที่เคี่ยวจนเหนียวแต่มันข้นกว่ามากนะครับและอากาศซึ่งก็คือฟองอากาศซึ่งทำให้เกิดก๊าซนี่คือ3ปัจจัยหลักที่ประกอบกันเป็นไอศครีมนะครับ เครื่องปรุงหลักของไอศครีมก็คือครีมซึ่งมีอนูของไขมันแขวนลอยอยู่ในน้ำน้ำตาลเล็กน้อยซึ่งละลายอยู่ในน้ำเช่นกันจากนั้นก็เติมน้ำตาลอีกเล็กน้อยเพื่อทำให้รสกลมกล่อม นี่คือเครื่องปรุงพื้นฐานของไอศครีมนะครับคุณอาจจะเติมกลิ่นของนัทและช็อกโกแลตได้ตามใจชอบสิ่งเหล่านี้จะไม่มีผลต่อไอศครีมแต่อย่างใดครับ
เคล็ดลับในการทำไอศครีมอร่อยก็คือการทำให้ผลึกน้ำแข็งมีขนาดเล็กทำให้ไม่รู้สึกเวลามันอยู่ในปาก และนี่คือตอนที่ไนโตรเจนเหลวเข้ามามีบทบาทที่อุณหภูมิลบ196 องศา
สิ่งที่มันทำก็คือทำให้น้ำแข็งกลายเป็นผลึกที่มีขนาดเล็กมากๆคุณจะเห็นว่ามันเย็นจัดและไอศครีมของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับมันเย็นมากยังรับประทานไม่ได้ตอนนี้นะครับแต่ใน1 นาทีมันจะเย็นน้อยลงและสามารถรับประทานได้
แต่ไนโตรเจนเหลวไม่ได้ใช้ทำไอศครีมเท่านั้นถ้าคุณกล้าที่จะเล่นกับสิ่งที่ทำให้คุณเป็นน้ำแข็งในพริบตาคุณจะมีเรื่องสนุกทำแยะเลย
ไนโตรเจนเหลวมีความเย็นมากถึงลบ198 องศาเซลเซียส ดูนะครับ ใส่กล้วยลงไปในนี้ ไนโตรเจนเหลวจะระเหยออกมาหยิบแผ่นไม้มาและตะปู ผมจะหยิบกล้วยที่เย็นจัดออกมานะครับ เราก็จะได้ split banana หรือว่า banana split ในชั่วพริบตาผมหยิบตะปูมาและใช้กล้วยตอกแทนค้อนคอยดูนะว่ามันตอกตะปูได้หรือว่าจะหักเป็นท่อนๆนะครับ ดูนะครับ ปรากฏว่ามันหักครับนี่คือฤทธิ์ของไนโตรเจนเหลวที่ทำให้กล้วยกลายเป็นค้อนได้นั่นเอง
พอที่เรื่องทำของใช้เอง ไปดูกันว่าไอศครีมไนโตรเจนเหลวมีรสชาติยังไง มันจะทำให้ไอศครีมของดร.บารัมมีชื่อเสียงหรือเป็นแค่ก้อนน้ำแข็ง
ไอศครีมไนโตรเจนเหลวครับ นี่ครับ
มีการยืนยันแล้วว่านอกจากเป็นไอศครีมพลังไนโตรเจนเหลวที่ทำเสร็จเร็วที่สุดในโลกแล้ว นักศึกษาฟิสิกส์ศิษย์ของเขายังบอกว่ารสชาติไม่เลวอีกด้วยครับ